ก็สวัสดีนะคะนักเรียนทุกคนนะคะในปีการศึกษานี้ปีการศึกษา 2553 เราก็ได้มีการเปลี่ยนหลักสูตรใหม่เป็นหลักสูตรของปีการศึกษา 2558 นะคะในรายวิชากุมาร 602 ที่นักเรียนขึ้นที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะคะโดยวันนี้พี่ก็จะมา orientate ให้นักเรียนทุกท่านได้ทราบกันนะคะ อย่างที่ทราบกันดีนะคะคณาจารย์ของกองกุมารเราก็คือหัวหน้าภาควิชาก็คืออาจารย์เรืองวิทย์นะคะ โดยอาจารย์ผู้ดูแลก็คืออาจารย์จะมี 5 ท่านด้วยกันคืออาจารย์ปาจรี อาจารย์ชันชัย อาจารย์ปิยะ อาจารย์ชลินี แล้วก็อาจารย์อภิชาตินะคะ ส่วนพี่เจ้าหน้าที่นะคะจะมีอยู่ 2 ท่านที่จะช่วยเหลือนักเรียนทุกคน โดยมีพี่แป้งก็คืออยู่ที่ประจำอยู่ที่ภาควิชากุมารชั้น 9 นะคะ อีกท่านหนึ่งคือพี่แจงนะคะ จะอยู่ที่ภาควิชากุมารชั้น 9 เช่นเดียวกัน พี่แจงจะดูแลในเรื่องของ Electronic Portfolio เท่านั้น ปีการศึกษานี้จะเป็นปีการศึกษาแรกที่เราจะมี Electronic Portfolio ใช้ในภาควิชากุมารนะคะ โดยปีการศึกษานี้เนี่ยในหลักสูตรของกุมารเนี่ยเราก็จะมีหลักสูตรอยู่ทั้งด้วยกันทั้งหมด 3 อันก็คือกุมารเวชศาสตร์ 601 ที่จะเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสมทบ แล้วก็ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยก็คือกุมารเวชศาสตร์ 602 ซึ่งนักเรียนจะขึ้นปฏิบัติงาน 4 สัปดาห์ด้วยกันนะคะ โดยการประเมินผลเนี่ยเนื่องจากเราปฏิบัติงาน 4 สัปดาห์เราก็จะมีทั้งสิ้น 4 หน่วยกิตนะคะ เยอะขึ้นกว่าปีการศึกษาที่แล้ว 1 หน่วยกิต โดยจะแบ่งเป็นภาคปฏิบัติ 75%แล้วก็ภาคทฤษฎี 25%นะคะ ภาคปฏิบัติเนี่ยก็คือจะแบ่งเป็นคะแนนของ attending ward attending ของ sick newborn หรือว่า NICU แล้วก็ attending OPD นะคะ แล้วก็มีคะแนนของพี่ Chief Resident Ward กับ Chief NICU กับ Chief Sick Newborn นะคะ แล้วก็มีคะแนน Morning Report ประมาณ 10%นะคะ มีคะแนนของ Logbook 10%ซึ่งปีนี้เราจะเปลี่ยนเป็น Electronic Logbook แล้วก็คะแนนของ Journal Club หรือ Critical Appraisal 5%ในแง่ของภาคทฤษฎีเนี่ย เราจะมีคะแนน MEQ ที่น้องจะสอบลงกองเนี่ย 20%แล้วก็มีการสอบ long case 5%ซึ่งตรงนี้อยากให้นัดหมายกับอาจารย์แต่เนิ่นๆนะคะ แล้วก็มีเรื่องของ order ก็คือ order ของการสอบ long case เนี่ย ก็เราก็จะใช้เวลาที่น้องสอบ long case แล้วก็จะเป็นผ่านกับไม่ผ่าน แต่ต้องมีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องน้องจะต้องทุกคนจะต้องสอบให้ผ่าน การสอบ long case เนี่ยน้องให้นัดหมายอาจารย์แต่เนิ่นๆตั้งแต่น้องขึ้นวอร์ดนะคะ เพื่อที่อาจารย์บางท่านเนี่ยติดภารกิจมากมายจะได้ไม่มีปัญหา แล้วเราก็จะมีการสอบ evaluation ตอนช่วงระยะเวลาที่เรายังปฏิบัติงานนะคะ โดยมีเรื่องของ mini sec มีเรื่องของ pre กับ post blood transfusion safety นะคะ มี pre กับ post test แล้วก็มีเรื่องของ long case นะคะ แล้วก็มี portfolio ซึ่งเดี๋ยวจะพูดกล่าวถึงต่อไป ข้อกำหนดก็คือจะต้องมีเวลาเรียนมากกว่า 80% เกณฑ์ผ่านภาคปฏิบัติเนี่ยอยู่ที่ 70% ขึ้นไป แล้วก็ภาคทฤษฎีอยู่ที่ 50% ขึ้นไป ถ้าน้องไม่ผ่านภาคปฏิบัติจะต้องให้ขึ้นปฏิบัติงานเพิ่ม 2 สัปดาห์ และถ้าไม่ผ่านภาคทฤษฎีจะต้องพิจารณาส่งรายงานนะคะในเรื่องที่สอบไม่ผ่าน การตัด คะแนนการตัดเกรดเนี่ยจะใช้การตัดเกรดแบบอิงเกณฑ์นะคะ โดยที่การอุทธรณ์คะแนนเนี่ยน้องจะสามารถทำการอุทธรณ์ได้หลังการสอบ 1 เดือน โดยน้องจะเข้าไปดูที่ฐานข้อมูลของวหม.นะคะ แล้วก็สามารถอุทธรณ์คะแนนเนี่ยได้ภายใน 2 เดือนหลังการสอบ แต่จะยังไม่มีการตัดเกรดใดๆนะคะจนกว่าจะปลายปีการศึกษา ต่อไปก็คือเราจะพูดถึงในแง่ของตารางการทำงานนะคะ น้องจะมีการทำ ward round นะคะ เป็น ward round เนี่ยทั้งหมดเป็นเวลาทั้งสิ้น 2 สัปดาห์ แล้วก็ ward sick newborn 1 สัปดาห์ แล้วก็OPD อีก 1 สัปดาห์ เวลาที่น้องขึ้นปฏิบัติงานต่อเนื่องกับเพื่อนเนี่ยลืมส่งเวรกับเพื่อนด้วย มีการเขียนปี progress note แล้วก็ on service note off service ให้ชัดเจน ตารางการทำงานของน้องๆเนี่ย 1-3 สัปดาห์แรกเนี่ยน้องก็จะวน OPD ward แล้วก็ ward NICU หรือว่า sick newborn นะคะ โดยตอนที่น้องผ่าน 3 สัปดาห์เนี่ยน้องจะต้องทำการสอบแล้วก็การ ทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จตั้งแต่ blood transfusion safety หรือว่าการให้เลือดนะคะ เรื่องของ critical appraisal นะคะ เรื่องของการเรียนการสอนของอาจารย์ทิพย์ก็คือ professionalism แล้วก็มีเรื่องของ NICU กับ PICU resuscitation แล้วก็สอบ long case ให้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นพอสอบสัปดาห์ที่ 3 พอสัปดาห์ที่ 3 เสร็จน้องจะมีการสอบ MEQ และสัปดาห์ที่ 4 เนี่ยก็น้องจะขึ้นวอร์ดทุกคนนะคะ โดยที่วัตถุประสงค์เราต้องการให้น้องเนี่ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการทำ holistic approach เพื่อซึ่งจะได้มาทำ portfolio ได้นะคะ แล้วก่อนลงกองก็จะมีการทำ reflection กับ feedback โดยตารางสอนเนี่ยตอน อาทิตย์แรกเนี่ยน้องก็จะมาปฐมนิเทศตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะ วันจันทร์ วันพฤหัสเนี่ยพฤหัสนี้ให้น้องไปเจอกันที่ OPD กุมารชั้น1นะคะ เราจะทำเรื่องของ patient safety หรือทำเรื่องของ blood transfusion จะมีการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็ ให้น้องไปเจอกันที่ OPD ประมาณ 10โมงครึ่งถึง 11โมง วันจันทร์ที่2นะคะ น้องก็ต้องสอบน้องจะต้องเรียนกับอาจารย์ทิพย์นะคะ ให้น้องไปนัดหมายกับอาจารย์ทิพย์ หรือว่านัดหมายกับ โดยที่ผ่านทางพี่เปิ้ลที่เป็นเลขาอาจารย์ทิพย์แล้วก็ทางพี่แป้งนะคะ ว่าจะ confirm เวลาเรียนกับอาจารย์ให้เรียบร้อย ส่วนสัปดาห์ที่ 3 วันศุกร์นะคะ ตอนเช้าเราก็จะมีการสอบ MEQ และจะมีการทำปัจฉิมนิเทศ แล้วก็ reflection กับ feedback เรื่องของ portfolio ของน้องๆเนี่ยวันศุกร์ ตอน บ่ายๆนะคะ เป็นการจบพิธีนะคะ ทีนี้การเรียนการสอนที่กล่าวไปแล้ว น้องจะต้องมีการเรียนเลคเชอร์กับอาจารย์ทิพย์2ชั่วโมงนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการนัดสอนเพิ่มเติม โดย blood transfusion ส่วนมากเราก็จะทำสัปดาห์แรกนะคะ วันพฤหัส โดยพี่กับอาจารย์ปิยะ แล้วก็ Journal Club เนี่ยก็จะมีอาจารย์ 4 ท่านด้วยกัน ซึ่งน้องต้องไปนัดหมายอาจารย์แต่เนิ่นๆ มีการทำ resuscitation ไม่ว่าจะเป็นเด็กโตหรือเด็กเล็ก โดยเด็กโตเนี่ย Resident 3 PICU จะเป็นคนสอน เด็กเล็ก Resident 3 NICU จะเป็นคนสอน และน้องจะต้องไปนัดหมายกับพี่ๆ ที่เป็น Chief PI กับ Chief NICU ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อที่พี่จะได้ทำการสอน มาในแง่ของเรื่องของ blood transfusion safety นะคะ blood transfusion safety เนี่ยปีนี้เป็นปีที่เราเปลี่ยนใหม่ น้องจะมีการดาวน์โหลดวิดีโอคลิปเรื่องของ blood transfusion ไปดูก่อนนะคะ โดยที่น้องจะได้ดูได้จาก QR code นะ แล้วก็น้องก็จะมีการทำก่อนที่น้องจะเจอพี่ให้น้องทำ pre-test ไปก่อนนะคะ แล้วก็มีการประเมินความพึงพอใจก่อนที่จะเรียน หลังจากที่น้องไปมาเรียนกับพี่เรียบร้อยแล้ว ดูวิดีโอเรียบร้อยแล้ว น้องก็จะได้ปฏิบัติงานที่ OPD กุมารจริงๆ โดยการให้เลือดคนไข้จริง ๆ หลังจากนั้นพอน้องปฏิบัติงานเสร็จให้น้องทำ post test และทำการประเมินความพึงพอใจหลังเรียนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นตอนน้องกลับไปที่หอพักเรียบร้อยแล้ว น้องก็ต้องทำ reflection กับ feedback นะคะ ส่งกลับมานะคะ ว่าเราได้อะไรจากการให้เลือดประสบการณ์การให้เลือดคนไข้ในวันนี้บ้าง ในแง่ของ critical appraisal สิ่งที่น้องต้องทำคือ น้องจะต้องจัดเป็นกลุ่มๆ แล้วก็น้องก็จะต้องคุยกับอาจารย์ผู้สอนนะคะสี่ท่านที่พี่ได้กล่าวไปแล้ว แต่แต่ละกลุ่มโดยที่น้องดูจากในคู่มือของน้องได้ว่าเป็นอาจารย์ท่านใด นัดหมายอาจารย์และพอน้อง present เรียบร้อยให้อาจารย์ประเมินนะคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยน้องก็ต้องมีการเขียนรายงานแล้วก็ reflection กลับไปในระบบนะคะ อีกอันหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างที่บอกก็คือ ให้พอน้องขึ้นวอร์ดปุ๊บให้น้องลองหาเคสเคสหนึ่งมาเลยตั้งแต่ขึ้นวอร์ดแล้วก็น้องก็จะเป็นตัวอย่างที่น้องจะสามารถเขียนรายงานเรื่อง reflection ได้คล้ายๆกับ portfolio ตอนปี 4 นะคะ โดยที่น้องจะเขียนแบบฟรีสไตล์น้องจะเขียนจะอัดวิดีโอทำคลิปเสียงหรืออะไรก็ได้ แล้วก็ดูว่าน้องเนี่ยเขียนในแง่ของที่ว่าน้องได้อะไรจากการทำ holistic care approach ในคนไข้คนนี้บ้างนะคะ แล้วก็ทำแล้วก็ submit เข้ามาในระบบนะคะ แล้วก็พอน้อง submit เรียบร้อยแล้วพยายามทำให้เสร็จนะคะ แล้วก็นัดเจออาจารย์ preceptor ให้ช่วยดูก่อนสัปดาห์ที่ 3 อันนี้ก็คือน้องอาจจะยังไม่ได้ submit เข้าไปในระบบก็ได้เตรียมการแล้วน้องคุยกับอาจารย์ preceptor ให้เรียบร้อย และส่งก็ต้องส่งก่อนสัปดาห์ที่ 4 ถ้าอย่างนั้นเนี่ยน้องจะไม่ผ่านนะคะ ทีนี้ portfolio เนี่ย content เนี่ยอย่างที่พี่กล่าวไปแล้วมันมี 3 อันด้วยกัน ก็คืออันที่ 1 การทำ holistic approach อันที่ 2 ก็คือการทำ clinical appraisal ที่น้องจะต้องเขียนและ submit ลงไปในระบบ อันที่ 3 ก็คือเรื่องของ blood transfusion 3 content เนี้ยน้องจะต้องทำให้ครบ คะแนนเต็มอยู่ที่ 15 คะแนน ผ่านอยู่ที่ 9 คะแนนนั่นคือ 60%ถ้าไม่ผ่านน้องต้องเขียนใหม่จนผ่านนะคะ แล้วเราก็จะมีการตรวจนะ ทีนี้เนี่ยน้องๆทุกคนเนี่ย เวลาที่อาจารย์ให้คะแนนก็ให้จาก content ที่น้องๆเขียน แล้วก็ ดูว่าน้องเขียนครบหรือเปล่านะคะ แค่นั้นเองนะคะ น้องก็จะสามารถผ่านและ อีกอันนึงก็คือเรื่องของ Electronic Logbook ปีนี้เป็นปีแรกที่เป็น Electronic Logbook น้องก็จะใช้ QR code นะคะ พอน้องทำหัตถการแล้ว ให้น้อง submit เข้าไปในระบบให้เรียบร้อย แล้วน้องก็ให้ Resident เซ็นนะคะ เซ็นก็คือเซ็นเป็น Electronic เวลาที่น้องเข้าไปในระบบแล้วน้องจะทราบว่ามันก็จะมีการกรอกให้กรอกว่าชื่อพี่ Resident คนไหน แล้วน้องก็ submit เข้าไปในระบบ ถ้าพี่ Resident เขา คิดว่าน้องได้ทำจริงๆ เขาก็จะ approve เข้ามาในระบบเป็นอันเสร็จพิธีนะคะ ทีนี้ในแง่ของการปฏิบัติงานเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยช่วงเช้า6โมงครึ่งถึง8โมงเช้าอันนี้น้องต้องลาวอร์ดให้เรียบร้อยนะคะ ใครที่เป็น OPD ก็ไม่อาจจะไม่ต้องมาแต่8โมงเช้าถึง9โมงเช้ามันจะมี activity แล้วแต่แต่ละวันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นน้องปฏิบัติงานพอ 11 โมงอาจจะมี consultation round ซึ่งจะมีหรือไม่มีให้น้องดูที่ตาราง ที่แต่ละวอร์ดมีนะคะ แล้วก็พอตอนบ่ายก็ปฏิบัติงานนะคะ ส่วน ความสำคัญก็คือช่วงตอนเช้าวันจันทร์กับวันศุกร์8โมงเช้าถึง9โมงเนี่ยมันจะมี morning report น้องจะต้องเขียนรายงานทุกคนนะคะ โดยรวมทั้งสิ้นประมาณ 5 ฉบับเป็นอย่างน้อย เขียนเนี่ยหน้าแรกกระดาษ A4 เนี่ยเป็นการซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็ approach แล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะคะ ให้น้องเขียนว่า ได้ความรู้อะไรจากเคสนี้บ้าง โดยการน้องอาจจะไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมแล้วก็มาเขียนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้น้องได้เรียนรู้เคสเพิ่มขึ้น อันนี้เป็นคะแนนนะคะ น้องต้องส่ง ทุกคน ส่วน OPD เนี่ย การปฏิบัติงานที่ OPD เวลาน้องไปเนี่ย OPD เนี่ยจะเริ่มตอน 9 โมง ให้น้องมาตรงเวลานะคะ เรียกคนไข้มาตรวจได้เลย ถ้าเกิด 15 นาทีอาจารย์ยังไม่มาให้บอกเจ้าหน้าที่ OPD จะมีตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์ โดยจันทร์บ่ายจะเป็น High Risk Clinic อังคารกับศุกร์เป็น Well Baby Clinic พุธเนี่ยจะเป็นเวลากวคนะคะพฤหัสเนี่ยเป็นเรื่องของ blood transfusion แล้วก็หัตถการที่ OPD ที่น้องจะต้องทำก็คือมีการฝึกการฉีดวัคซีนที่ Well Baby Clinic วันอังคารกับวันศุกร์ แล้วก็วันพฤหัสจะเป็นการทำเรื่องบัตรของ blood transfusion และทุกครั้งเวลาน้องทำอะไรน้องได้ขึ้น OPD น้องอย่าลืมให้อาจารย์ประเมินทันทีนะคะ จะได้ไม่ลืม ต่อไปวอร์ดนะคะ อย่างที่พี่บอกก็คือน้องต้องมาก่อน Resident 1 กับ Resident 3 ขึ้นปฏิบัติงานก่อน 7 โมงเช้า มีการทำ On Service Progress Note ให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งเวรกันด้วยนะคะ การสอบ long case น้องเวลาน้องจะสอบน้องห้ามไปกินเวลาอาจารย์วอร์ด attending chief attending เป็นราวนะคะ หรือถ้าจะเกิดจะทำน้องต้องขออนุญาตอาจารย์ให้เรียบร้อยนะ การลาน้องต้องลาผ่านอาจารย์ ผู้ดูแลนะคะ หรืออาจารย์ต้องบอก chief ward แล้วก็พี่ resident ที่ดูแลประจำวอร์ดด้วยนะคะ โดยน้องจะมี การอยู่เวรนะคะ โดยน้องจะอยู่เวรประมาณอย่างน้อยประมาณ 4 สัปดาห์น้องจะมีเวรประมาณ 8 ครั้ง แล้วก็มีเวร วันหยุดราชการร่วมด้วย น้องที่จะไปโรงพยาบาลสมทบนะคะ ในวันเสาร์อาทิตย์สุดท้ายน้องไม่ควรจะอยู่เวรนะคะ โดยเวรเราจะให้น้องจัดเวรเอง 2 เวรก็คือกุมาร1กับกุมาร2กุมาร1รับผิดชอบ ER PICU แล้วก็วอร์ด5กับวอร์ด7ห้องพักเวรอยู่ที่ชั้น 5 กุมาร2รับผิดชอบห้องคลอด NICU Sick Newborn Nursery แล้วก็คนไข้วอร์ด4กับวอร์ด6โดยห้องพักเวรอยู่ที่ชั้น 4 นะคะ น้องจะมีโทรศัพท์เครือข่าย ซึ่ง น้องจะต้องไปรับโทรศัพท์เครือข่ายก่อนเวลา 4 โมงเย็นในวันราชการ แล้วก็ส่งคืนพี่แป้งก่อน 10 โมงเช้าวันรุ่งขึ้นนะคะ พี่เขาจะไปชาร์จให้ แต่วันหยุดราชการให้น้องส่งเวรกันเอง ส่งต่อ โทรศัพท์กันเอง วันหยุดราชการเนี่ยเราจะเริ่ม เวรกันตอน 4 โมงเย็นจนถึง 7 โมงเช้าวันรุ่งขึ้น วันหยุดราชการจะเริ่มเวลา 9 โมงเช้าถึง 8 โมงเช้าของวันรุ่งขึ้นนะคะ น้องก็ต้องมีการส่งเวรกันนะคะ ห้ามขาดเวร ถ้าจะไปไหนมาไหนต้องแจ้งอาจารย์ผู้ดูแลนะคะ การอยู่เวรน้องห้ามอยู่เวรติดกัน 2 เวร ในวันที่เปลี่ยน rotation ตอนเช้าวันจันทร์ คนที่อยู่เวรวันอาทิตย์จะลงเวรในเวลาวันจันทร์ตอน 6 โมงเช้า แล้วก็คนที่สอบนะคะ ลงกอง วันให้ลงเวรตอนเช้าวันสอบตอน 6 โมงเช้า โดยที่น้องไม่ต้องมาราว แล้วก็จะมีกลุ่ม 2 กลุ่มที่น้องจะต้องเดินทางไปโรงพยาบาลสมทบคือสกลนครกับชลบุรี ในวันเสาร์อาทิตย์น้องพยายามจะจัดเวร แต่ถ้ามีความจำเป็นจริงๆ ในวันเสาร์ก่อนเดินทางสามารถลงเวรได้ตอนเที่ยงคืนนะคะ เพื่อออกเดินทางวันอาทิตย์ตอนเช้าตอน 8 โมงเช้า แล้วก็น้องก็จะกลับจากโรงพยาบาลสมทบวันเสาร์สุดท้ายเวลาประมาณ 10 โมง ส่วนคนที่จะต้องสอบ National License ต้องอยู่เวรก่อนวันสอบ National License เนี่ยสามารถลงเวรได้ในเวลาคืนก่อน ตอน 2 ทุ่มนะคะ และสุดท้ายก็คือ evaluation การทำออนไลน์ evaluation เนี่ยน้องก็ จะมี QR code อันนี้น้องสามารถใช้ QR code ตัวนี้เนี่ยได้ฟอร์ม evaluation ทุกอันเลย วันนี้ให้น้องทำฟอร์ม 7.1 เป็นการประเมินตนเองก่อนเลยนะคะ อย่าลืมทำนะ โดย QR code เนี่ย ก็น้องๆก็จะได้นะคะ ไปก็คือจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็น้องๆสามารถดาวน์โหลดได้ แล้วก็เอาไปใช้ได้ทุกคน นะ โดย ทุกอย่างที่พี่พูดในวันนี้จะมีอยู่ในสไลด์ Orientation ที่น้องจะสามารถเอาไปใช้ได้ แล้วก็ดาวน์โหลดได้จาก เว็บไซต์ของหน่วยโลหิตวิทยาและก็มะเร็งในเด็กนะคะ โดยที่น้องเข้าไปที่ตรง Center and Program Training Program ตรงตำแหน่งของนักศึกษาแพทย์นะคะ น้องคลิกเข้าไป น้องก็จะเจอ นักศึกษาแพทย์ให้เลือก section นักศึกษาแพทย์ นักศึกษาแพทย์วพมชั้นปีที่ 6 602 นะคะ ซึ่งน้องก็จะเข้าไปน้องก็จะเจอ ฟอร์มต่างๆนะ น้องสามารถใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะใช้เป็น hyperlink ก็ได้หรือเป็น QR code ก็ได้ แล้วก็จะมีคะแนนให้น้องเห็นด้วยนะคะสไลด์ orientation น้องก็จะสามารถดาวน์โหลดได้นะคะ ก็ขอบคุณค่ะ